กาศอารยธรรมทั้งหลายจะสูญสิ้น
ถ้ากายเน็ตทำงานตามที่คุณพูดแล้วก็ คุณก็จะต้องตายด้วยนะ คุณคิดว่าคุณจะรอดอย่างนั้นเหรอ
มนุษย์ทุกคนต้องตายทั้งนั้น มีคนอีกมากที่ต้องตายโดยไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการจะทำ เมื่อผมได้ทำในสิ่งที่ต้องการทำถึงตายก็ไม่เสียดายชีวิตแล้วล่ะผมไม่กลัว
ได้นั่งเก้าอี้ผู้อำนวยการแล้วด้วยนี่
คุณก็เป็นอย่างนี้แหละมักปฏิเสธความคิดของคนอื่นอยู่เสมอเสมอเลยนะ
ฉันไม่ได้ปฏิเสธนะ
แล้วทำไมถึงไม่ให้ทฤษฎีของผมผ่านไปล่ะ
ฉันจะให้ทฤษฎีที่ยืนยันไม่ได้ผ่านไปได้ยังไงกันล่ะคะ
ดอกเตอร์คูชินเชื่อที่ผมพูดทุกอย่างเขาให้โอกาสกับผม
คุณถึงได้ทำเรื่องแบบนี้ยังไงล่ะ เฮ้ยนะ เปิดออกไหม
ติดมันอ้าว
โอ้โถเอ้ยเซ่อจังเลย
ด็อกเตอร์
อืม อืม
ได้ยินเสียงอะไรเหรอ
หมูเลยเนี่ยคนคนเออเออเออ
ว่าประโยคอะไรเนี่ยไม่เข้าใจความหมายเลย แปลกจังเลยแฮะ
คุณคนเดียวอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ลองอ่านให้ฟังหน่อยสิว่าเป็นยังไง
โลกซึ่งจะอยู่ในความมืดแผ่นน้ำอันเวิ้งว้าง ไม่รู้จะตื่นขึ้นเมื่อใดเอ อืมต่อจากนั้นฉันก็ไม่รู้แล้วล่ะนะ อืมอืมโอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือ ดาบที่ผ่าท้องฟ้าออกเป็นสองซีกคือการนำพลังจิตมาใช้
ใช่แล้วนั่นละ ดาบเจ็ดดาวเป็นต้นกำเนิดของทุกอย่างยังใช่เลยอืมถูกต้อง นี่แหละ <laughs> เยี่ยมมากคุณมุราโคชิเก่งจริงๆ
ด็อกเตอร์ฮะเอาทุกคนหนีไปก่อนนะ
โกทำไงดีอ่ะ
จะไปช่วยผู้อำนวยการไงฝากทางนี้ด้วยนะ
โก
แน่พี่เป็นห่วงเขาเลยไงอ่ะ
ไม่ใช่สักหน่อย ฉันอ่านเสร็จแล้วคุณจะปล่อยฉันไปหรือยังอะ
คุณมุราโคชิคุณไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ คิดว่าผมพูดจริงอย่างนั้นเหรอ
แล้วคนที่ถูกจับอยู่แล้วจะทำยังไง
ทุกคนจะต้องเป็นเหยื่อทางวิทยาศาสตร์พอกายเน็ตเริ่มทำงานทุกคนจะต้องตายทั้งหมด สู้ตายตอนนี้ไม่ดีกว่าเหรอฮะ
ทำไมคุณถึงได้ทำอย่างนี้นะ
นี่
โอ้
ออกไป แกไม่ควรเข้ามาในนี้นะ
โอ้
อืม ย่องย่องมาทางนี้ย่องมาย่องมาเลยย่องมา
ฮะ ไม่โดนจับนะ อะไรล่ะ
เดี๋ยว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 
จิ๊บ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 
ด็อกเตอร์คะมา
ระวังนะ
เอาเอาเลย
มา
มาเลย
เลดี้เฟิร์สไปเลย
ฝากด้วยนะน้อง
มาจัดการนี่เอาเลย
ได้เลยมา
เอ้ย
นี่แน่โอ๊ยว้าย
นี่นะ
เฮ้ย
รังแกเด็กเหรอ
อ่ะ
เฮ้ย
อือหือ
นี่นะ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยยันนี่อ้วนยังนะฮะ
พี่ระวังนะนี่นี่
นี่นะ
สมบูรณ์
นี่แน่เอ้ยทำไมมัน
นี่นะ เฮ้ยเฮ้ย
มัน
เออเออ
จิ๊บจอยตบซะ
ไม่เป็นไรเลยเอ้ยอ่ะ
เราให้เกียรติผู้
เฮ้ยทุ่ม
อ๋อ
หญิงกับเด็ก
ช่วยด้วย
เราให้เกียรติผู้หญิงกับเด็ก
เฮ้ย อ้าวยามโอ้ย โอ้ย
โอ้
นี่นะเตะหน้าเลยนี่นะ
โอ้
อืมไปเป็นนะ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยพี่ระวังนะ
นี่ อ้า
อืม
โอ๊ยเป็นไงบ้างฮะพี่
โอ้ย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเออเป็นไงบ้างเป็นไงเออเออเอออ่ะ
โอ้
นี่เยอะเหลืออู้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเข้มแข็งไว้นะ ฮะอุ้ย
เอาจับ โอ้
อืมอืม
โอ้ย
อยู่นะ
อ้าวโก
ด็อกเตอร์
สู้เขาสู้เขาโกสู้เขาฉันเชียร์ฉันเชียร์
เฮ้ย กระจอกนี่นะนี่
อ่ะช่วยเชียร์กันหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะอย่างนั้นอ่ะ
ระวังอย่าให้แตกนะ
อืม
อย่าให้ของแตกนะนี่นะ
เอออย่างนั้นอย่างนี้ดีดีอ่ะเอออย่างนั้นเลยอ่ะ
พี่โก้สู้เขา
อ่ะเก่งเนี่ยหมอนี่เก่งอ่ะโซ่ครับโซ่ครับ
พี่โก้จัดการเลย
เออ
อย่าให้ของแตกนะครับ
อย่างนั้น อย่างนั้นอย่างนั้นระวังระวัง
เราเป็นหนี้รัฐบาลนะครับ ระวังอย่าของ
อ่ะ
เอาเลยก็
แตกนะครับ
เอาเลยพี่โก้นี่อย่างนี้
ชกต่อแบบบรรจงหน่อย
เออไอ้พวกเราซ้ำมาซ้ำมา
ต้องอย่างนี้
อ่า
จัดการนี่แหละขอทีนึงนี่
เออ
นี่นะนี่ซ้ำเลย
อืม
นี่เอาอีกทีนึงไปไง
เอออ่ะ
นี่ตืบเลย
ดี ดีดี
เฮ้ยชั้นหนึ่งเลย
ดีมากเฮ้ย เฮ้ย
จุยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นะ
จุย
มีอะไรแตกไหม
โอ้ อ่าดีเยี่ยมเออเป็นไงบ้างนะเออโอ้ถามผิดคนเออโกเป็นไงบ้าง
รอดไปไม่แตก ฝากดูแลพอด้วยนะครับ
เออ
เจ้าเป็นใคร
ข้าคือไกยาโซดิเยอร์สการเบส Guyferd คราวนี้แกตายแน่ต้องตายแน่แน่ฮ่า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 
เฮ้ยหน่อย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไปซื้อจงกระเบนจากเมืองไทยมาใส่ว้า
นี่
นี่เตะ
ลุ่มล่ามใช่เฮ้ย ใจคล่องด้วยเหรอ
น่า
เออนี่นะนี่นี่
ไปฝึกมวยไทยมาด้วย
นี่
นี่นี่เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่
นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ยนี่นะ
ได้ได้เฮ้ยนี่
เฮ้ยอืมฮะ โอ้ย
เป็นยังไงไป Guyferd
นี่นี่ไง โอ้ย เฮ้ยแรงล่าง อัศวินเกราะเจ็ดดาว Guyferd
อ๋อ
มา
เป็น Guyferd ดั้งยุบนะ
ได้เลยน้อย
เฮ้ย
นี่โอ้ด้วงเนี่ยเนี่ยเหมือนด้วงเลยแกเหมือนด้วงเลยด้วงด้วงนะ
เฮ้ย อ้าว ร่วงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ปิดเฮ้ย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 นี่เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ย
นี่ นี่
เฮ้ย
ซื้อจกกระเบนจากเมืองไทยแล้วไปฝึกมวยที่เมืองจีน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ
น้อย เฮ้ย ระวังใจตกนะตายทั้งคู่เลยเฮ้ยเฮ
ตกไหมตก้ไหม
ย เออ
ตายไหมโย เฮ้ยอ่ะมีหลบด้วย ไหนเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 
มาเฮ้ย
ผนึกลมปราณ
พลังหมัดเจ็ดดาวสถานฟ้า
โอ้ย
เออ
นี่เอาหลังรับ
ฮะ
ว้า
อะไรเนี่ย ฮะ
มัดคนได้ทำไมเพลงหมัดให้เก๊กของเราไม่ได้ยังเด็ดขาด
เจ็บใจนะ
นี่เคยดูไหมไอ้หนุ่มพันมือเฉิงหลง พลังหมัดพันมือ
น้อย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ยืดหดยืดหดวัววาบ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
แล้วดันออกไปแบบ
เฮ้ย
พลังคลื่นเต่าเฮ้ยอ่ะโดดข้าม เฮ้ยอืออือ นี่เฮ้ยเตะเตะ
เฮ้ย
นี่ โอ้ นี่
เฮ้ยโอ้โหถีบด้วย
แถมลูกถีบ
ฮะ โอ้เจ็บเจ็บ
พลังหมัดพันมือ เฮ้ยอย่าปั้นเป็นก้อนปั้นเป็นก้อน
น้อยปั้นเป็นก้อนใช่ไหม
แล้วโยนออกมา
เฮ้ยเออโอ้โหรุนแรงเหลือเกิน
ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะปั้นเป็นก้อนปั้นเป็นก้อนแล้ว พอเป็นก้อนเสร็จปั๊บ โยนแบบโบลิ่ง
ฮะ อย่างนั้นเจอแบบนี้หน่อยเป็นไง
อะไร
เฮ้ยลมพลังเจ็ดดาวเฮ้ยเจอท่านี้นี่นะ
ลายอ้าว
สลายพลังซะ
โอ้โห
แล้วตามด้วยนี่
อะไร
ลูกเตะฟ้าทลายโจรเฮ้ยนี่
โอ้ โอ้ ใครเป็นโจร
นี่ไงเฮ้ย
นี่เจาะโอ้
เฮ้ย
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 อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
อืม หลายขนาด
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เตะละโอ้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 โหเราไปล่างมาบน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหหลายระดับ เฮ้ยหลังรับเอาหลังรับหลังแข็งหลังแข็ง
เฮ้ย โอ้โหเจ็บมือเฮ้ย นี่นะนี่นี่
โอ้ยเอิน เฮ้ย
หมุนใช่ไหมลูกลมพลัง Guyferd เจ็ดดาว เฮ้ยพลังสถานฟ้าเฮ้ยนี่ลูกเตะฟ้าทลายโจร
เอ๊บเอ๊บ ว้า
เราเสียเจ้าแมลงด้วงนั้นไปแล้วเหรอ
แต่เราก็ก้าวไปอีกขั้นต่อไปถึงไกย operation แล้วนะครับท่านเห็นไหม
เอาข้อมูลที่ได้จากคัมภีร์โฮกุชินมาหาที่ซ่อนของดาบเจ็ดดาวอย่างนั้นเหรออืม
ครับ
มันน่าดูพิลึกเลยนะถ้าหาเจอ
โอ้ย แล้วถูกคราวแซงหน้าไปได้ซะแล้วสิเนี่ย
ไม่ละค่ะเรายังคงอยู่ในจุดเริ่มต้นด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละค่ะ
แต่ข้อมูลจากคัมภีร์โฮกุชินนั่นน่ะ
ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว
อะ
หมายความว่าอาจารย์ยังจำได้ทุกอย่างไงล่ะ
โอ้ยอดไปเลย
งั้นอาจารย์จะเป็นกำลังให้เราใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สมองไงสมอง
แน่นอนค่ะต้นเหตุที่ทำให้อารยธรรมโบราณสูญสิ้นก็คือพวกกายาเอ่อ
กายเน็ต
ฮะ ฮะ ยอดจริงๆเออเก่งนี่นะ
ใช่จำได้นี่แหละ
เก่งนี่
กายเน็ตนะคะเนี่ยรู้ดีเลยละค่ะคนนี้
เฮ้ยชอบเขาเหรอฮะ